ปราจีนบุรี เชิญแวะชม ชิม สตอเบอรี่ไร่น้องแฝด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้ไร่สตรอเบอรี่น้องแฝดขอเชิญแวะเที่ยวชมชิมสตรอเบอรี่ได้แล้ว ไร่น้องแฝดอยู่ติดถนน 304 บ้านขุนศรี วังมืด ตำบลบุพราหมณ์ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี พิกัด เลยจุดบริการตำรวจทางหลวงขุนศรีขึ้นไป 100 เมตร ไร่สตรอเบอรี่น้องแฝดตกแต่งสถานที่จอดรถและแผงขายสตรอเบอรี่ สดแปรรูปไว้บริการนักท่องเที่ยวทั่วไปหลายรายการ และยังมีผลไม้แปรรูปหลากหลายไว้ให้ชิมและเลือกซื้อหาในช่วงเทศกาลปีใหม่นายตั้ว แซ่ย่าง ชาวม้ง เจ้าของไร่สตรอเบอรี่น้องแฝดได้เล่าว่า เดิมทีตนเองเป็นชาวม้งมาอยู่ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่อำเภอนาดีเมื่อหลายปีก่อน และนำพันธุ์สตรอเบอรี่ที่เป็นไม้เมืองหนาวมาทดลองปลูกปรากฏว่าสตรอเบอรี่ออกดอกออกผลได้ดี จึงนำผลผลิตในไร่ออกมาวางขายให้กับประชาชนทั่วไปได้เลือกซื้อหาไปรับประทาน อีกทั้งแปรรูปเป็นไวน์ให้กับ ที่ชื่นชอบ ได้เลือกซื้อหาอีกด้วยค่ะ ไร่น้องแฝดได้ตกแต่งสถานที่ด้านหน้าร้านไว้คอยบริการลูกค้าได้ถ่ายรูปเที่ยวชม และชิมไวน์ได้ทุกวัน หากลูกค้าที่สัญจรผ่านบริเวณดังกล่าว ขอเชิญแวะเที่ยวชมและชิม เลือกหาสตรอเบอรี่ไปเป็นของฝากได้ทุกวัน ไร่น้องแฝดยินดีต้อนรับทุกท่าน
จะมี สวนจะมีสตอแล้วมีดอกไม้ ที่เราแต่งข้างหน้าให้มันสวย
ครับ
ให้คนเข้าชม เขาจะได้ถ่ายรูปมั่งอย่างนี้
อือฮึ สวนสตรอเบอรี่น้องแฝดนะตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ คุมศรี บ้านมืดติดต่อกัน
ครับ
ครับ
ประมาณกี่ไร่เนี่ยตรงเนี้ย
2 ไร่ครับ
2 ไร่นะ
ครับ
นี่กำลังออกลูก
กำลังออกลูก
อ่า
ออกดอกแล้วก็ออกลูก
ครับ
แต่ช่วงที่มันจะเยอะ คือช่วงกุมภาอันนี้จะออกลูกเยอะแล้วก็ลูกใหญ่
ถึง ครับตอนนี้กำลังออกกันนะ
ครับตอนนี้ก็เริ่มออก
อ่า นะ
แต่ไม่เยอะ
อ่า
ทุกคนที่ผ่านตัน304ที่ บ้านมืดเลยตรงนี้ ให้แวะซื้อของฝาก จะมีสตรอเบอรี่แล้วก็ มีของอบแห้งมีพวก ไวน์ผลไม้ เป็นของฝากนะครับขอให้ทุกคนถ้าได้ผ่านแล้วก็ขอให้ช่วย ไล่สตอน้องแฝดด้วย
News24 ทองสุขสิงห์พิมพ์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน